สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ รายการที่จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านผู้ชมนะคะ เพียงแต่ส่งเรื่องร้องเรียนนะคะ เรื่องที่ท่านผู้ชมหนักอกหนักใจมีปัญหาเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะทั้งช่องทางเดิมนะคะส่งจดหมายมาในคอลัมน์ลุงแจ่มระวังภัยในหนังสือพิมพ์ Komchadluek นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นในโซเชียลมีเดียวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวร้องเรียนเข้ามา ทั้งเรื่องที่ตกค้างเป็นควันหลงนะคะจากน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 รวมทั้งเรื่องของปัญหาจราจรที่ยังคงพบเป็นประจำนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเหมือนเดิม เรามีช่วงคนกรุงขอคำตอบ ในช่วงที่เรากำลังจะนับถอยหลังนะคะ กำลังจะได้ตัวผู้ว่ากทมคนใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับมลพิษเรื่องของถังขยะที่จะเข้ามารองรับขยะนะคะในกรุงเทพมหานคร แต่ว่าก่อนอื่นไปเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ รู้สึกว่า นะผ่านมาแล้วปีกว่าๆนะคะก็ยังจะคงเป็นปัญหาอยู่สำหรับควันหลงเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะท่านผู้ชมท่านนี้ที่ส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาชื่อคุณนฤทธิ์พรนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีเป็นพื้นที่ถูกน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 นะคะแต่ดูเหมือนว่ามีปัญหานะคะเพราะว่าบ้านอีกหนึ่งหลังที่เขตดอนเมือง ไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะโดยทางสำนักงานเขตบอกว่าถ้าไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เจ้าบ้านก็จะไม่ได้รับเงินนะคะเรื่องราวเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณนฤทธิ์พรอยู่ในสายค่ะ คุณนฤทธิ์พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนฤทธิ์พรบ้านที่อยู่ที่ถนนสงประภาตามที่ส่งเรื่องเข้ามาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เขตดอนเมืองตรงนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่เราทราบกันดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบ้านหลังนั้นคุณนฤทธิ์พรอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ไปไปมามานะคะ เพราะว่าเป็นบ้านพ่อกับแม่นะคะซื้อไว้ให้พ่อกับแม่แล้วก็ตัวเองก็ไปไปมามาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่อยู่ บางวันก็ค้าง บางวันก็ไม่ค้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีกหลังหนึ่งอะอยู่นนทบุรี
ค่ะ
แต่นนทบุรีเนี่ยบ้านดิฉันไม่ได้น้ำท่วม
ค่ะ
แต่ไอ้ที่นนท์เนี่ยมันเป็นร้านค้า ฉันก็ต้องมาทำมาหากินที่นนท์
ค่ะ ค่ะ
แต่บ้านสมภารเนี่ยน้ำท่วมถึงหน้าอกเลยค่ะ แต่ไม่ได้เลย
ค่ะทราบค่ะตอนนั้นที่ดอนเมืองน้ำท่วมเนี่ยหนักมากเลยนะคะแล้วก็นานด้วยเป็นจุดภัยพิบัติหลักๆเลยนะคะตรงนั้นเนี่ย
ใช่
คุณ นฤทธิ์พรเนี่ยซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะชื่อที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นเป็นชื่อใครคะ
คือ ชื่อดิฉันค่ะนริศพรอยู่สุขค่ะ
ค่ะ ค่ะกรรมสิทธิ์ก็คือเป็นของคุณนฤทธิ์พร
คือใช่กรรมสิทธิ์เป็นของดิฉันแน่นอน หลังโฉนดเป็นของดิฉันแน่นอน
ค่ะ ค่ะถูกต้องตามทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นของคุณพ่อ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าดิฉันเป็นจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยเขาห้ามเป็นเจ้าบ้านสองหลังใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แต่เจ้าบ้านเนี่ยฉันมาเป็นเจ้าบ้านที่นนท์
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อฉันเป็นเจ้าบ้านที่นู่นแต่กรรมสิทธิ์ในหลังโฉนดเนี่ยเป็นชื่อฉันทั้งสองหลัง
อืม ค่ะ
คือเจ้าบ้านก็คือเจ้าบ้านไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้น
อืม
คนที่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คือเขาเรียกว่าเจ้าของบ้านไม่ใช่เจ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอไปยื่นขอรับเงินเยียวยาน้ำท่วมจากเขต
ค่ะ
ค่ะเขตชี้แจงว่ายังไงคะ
เขาก็บอกว่า ฉันก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าของเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วโอเคให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์ยื่นแต่เขาแย้งตรงที่ว่าบัตรประชาชนฉันเนี่ยมันอยู่นนทบุรี
ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านประจำจริง
อืม
พอไม่ได้อยู่บ้านประจำปุ๊บก็ไม่ได้รับความเสียหายฉันไม่เข้าใจคำว่าไม่ได้อยู่บ้านประจำไม่ได้รับความเสียหายนี่หมายความว่าไงในเมื่อน้ำมันท่วม
ค่ะ อืม
บ้านฉันได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ฉันก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินค่าซ่อมบ้านให้พ่อกับแม่ฉัน
แต่ ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่เข้าใจความที่เขาตอบขึ้นมา
ค่ะ
น้องชายฉันอยู่อยุธยาไม่เคยอยู่บ้านเลยไม่เคยไปที่บ้านอยุธยาเลยให้คนเช่าบ้านแต่ได้เงินค่าเยียวยา
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วเขาก็พูดบอกว่าอยุธยากับดอนเมือง
ค่ะ
ไม่เหมือนกันอ้าว
อืม
เขาบอกอ้าวฉันก็บอกน้ำท่วมเหมือนกันถ้าคุณบอกว่าไม่เหมือนกันได้ไงนั่นอยุธยานี่ดอนเมือง
ค่ะ
มันไม่ใช่ประเทศเดียวกันหรอคะ
คือ ค่ะหมายความว่าทางสำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ยก็บอกว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎ บรรเทาสาธารณภัยของปภ.ถูกต้องไหมคะเพราะว่าเงินงบประมาณต้องมาจากที่นั่น
ใช่
เห็น ชี้แจงที่คุณนริศพรส่งมาบอกว่า มีข้อ 5.1 ว่าคนที่เป็นว่าด้วยคนที่เป็นเจ้าของบ้านจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่บ้านประจำในเมื่อคุณนริศพรไม่ได้อยู่บ้านเป็นประจำเนี่ย ที่ก็ ที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะคือเป็นคนจ่ายเงินเป็นกรรมสิทธิ์ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ใช่
แต่ในทะเบียนบ้าน ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านก็เลยไม่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา
ใช่
20,000 บาทเขาอธิบายอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะตอนนั้นคุณนริศพรแย้งชี้แจงไปว่ายังไง
ก็ไม่ได้เสียเราก็บอกว่าคุณจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงในเมื่อตัวบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายคุณจะมาบอกว่าฉันไม่ได้รับความเสียหายได้ไงในเมื่อฉันไม่ได้อยู่บ้านประจำ
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อกรณีของบ้านเช่า คนที่เป็นเจ้าของบ้านไม่เคยอยู่บ้านยังได้รับเงินค่าเยียวยา
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ ตอนนั้นค่ะ
แต่ฉันเนี่ยเป็นคนซื้อบ้านให้พ่อกับแม่อยู่แล้วฉันก็ไปไปมาๆฉันก็นอนบ้างไม่นอนบ้าง แต่เขาหาว่าฉัน ไม่มีสิทธิ์ได้รับนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไร้ซึ่งเหตุผลสิ้นดีเลยนะเนี่ย
ค่ะคุณนริศพรตอนนั้นเนี่ยได้ให้ตัวคุณพ่อ <coughs> คุณพ่อเนี่ยค่ะไปยื่นที่ไปเป็นคนยื่นไหมคะคือคุณพ่อเนี่ยเป็นเจ้าบ้านเนี่ย
ใช่ดิฉันมอบอำนาจไปไงฮะ
ค่ะแล้วยังไงคะ
มอบอำนาจให้ไปยื่นสองรอบ
เขาว่ายังไงบ้าง
รอบแรกก็ไม่ได้เงินรอบที่สองคือเรื่องของเรื่องเนี่ยการยื่นเงินค่าเยียวยาเงิน20,000ไม่เกี่ยวกับ5,000นะคะ
ค่ะ
เงิน20,000เนี่ยเขาให้ขึ้นไปยื่นพระประกาศปุ๊บก็ให้ไปยื่นรอบแรก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะพอรอบแรกปุ๊บ บางคนเนี่ยถ้าได้ไม่ครบเนี่ยก็ต้องไปยื่นรอบสมทบก็คือรอบสอง
ค่ะ
ถูกไหมคะแต่ดิฉันเนี่ยมอบอำนาจไปสองรอบให้คุณแม่ไปยื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
รอบแรกก็ไม่ได้
อืม
รอบสองก็ไม่ได้
ค่ะ
แล้วมามีเงินได้มา 6,800คุณรู้ไหม 6,800คืออะไรเพราะดิฉันไปคุยกับที่สองเขตดอนเมืองคุยกับผู้ช่วยชื่อเขตสราพรเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเงิน 6,800คือค่าจากที่คุณแม่ฉันเสียไป
ค่ะ
จากก็คือค่า อุปกรณ์ทำมาหาเลี้ยงชีพนี่คือค่า 6,800แต่เงินเยียวยาเขาบอกไม่ได้เพราะว่าทะเบียนบัตรประชาชนฉันอยู่นนทบุรีฉันไม่ได้อยู่ประจำบ้านหลังนี้
ค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจให้คุณแม่ไปยื่นโดยมอบอำนาจทางเขตได้หาทางออกให้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เจ้าบ้านเนี่ยแต่สุดท้ายพอไปสำรวจความเสียหายมีเกิดขึ้นจริง
เขาพูดแค่นี้
จะต้องมีวิธีการเขียนคำร้องอย่างไรให้ชัดเจนได้บอกไหมคะ
เขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะเขาไม่ได้บอกคุณแม่ไปยื่นเนี่ยสองรอบเขาก็ไม่ได้บอกอะไรก็ไปยื่นกับเพื่อนเพื่อนได้หมดแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะเอาอย่างนี้
ก็คือยื่นเหมือนกันหมด
เพื่อนบ้านข้างๆคุณนริศพรเนี่ยเสียหายเหมือนกันที่อยู่ดอนเมืองเนี่ย
โอ้ ย
ได้เงินหมดแล้ว
มันไม่ใช่รั้วเดียวกันนะรั้วติดกันเลยค่ะ
ค่ะเสียหายเยอะไหมคะเดี๋ยวต้องถามย้อนกลับไปหน่อย
ก็หน้าอกนะคะ
ค่ะ เสียเงิน
หล่นหมดของเขินที่เทินมาหล่นหมดทุกอย่างฝาผนังพังหมด
ค่ะ กำลังคิดว่าต้องสงสัยต้องรอให้ท่วมรอบใหม่แล้วค่อยจ่ายหรือเปล่าคะ
<laughs> สงสัยว่าชาติหน้าก็บายๆมั้ง
ค่ะ คุณนริศพรคะเดี๋ยวทีมงานลุงแจ่มของเรานะคะคุณจริยาพันศรีอยู่ในสายนะคะ ไป ตรวจสอบกับสำนักงานเขตดอนเมืองรู้สึกจะมีคำตอบจากทางผู้อำนวยการเขตเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตวางสายคุณนริศพรแล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่อีกครั้ง
เขา ก็ตอบคำถามเดียวแหละอ้างอยู่ครั้งเดียวแหละแค่นั้นแหละคุณไม่ต้องฟังอะไรมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองฟังเขาดูหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวว่ายังไงเดี๋ยวเราช่วยตามเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวกลับไปที่สายคุณนริศพรอีกครั้งไปกันที่สายคุณจริยานะคะคุณจริยาคะ
แค่นั้นแหละ
ค่ะคุณนยา
ค่ะคุณจริยาเป็นทีมงานลุงแจ่มของเราที่ไปถามเรื่องนี้รู้สึกว่าปัญหาเงิน
ค่ะ ก็
เยียวยาน้ำท่วมค้างมาปีกว่ายังเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะคะตอนนี้ทางสำนักงานเขตดอนเมืองกรณีคุณนริศพรนี่เป็นยังไงคะ
ค่ะคือก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะตามที่ท่านผู้อำนวยการเขตบอกก็ท่านผู้อำนวยการเขตภูมิพัฒน์ดำรงเกียรติศักดิ์นะคะ
ค่ะ
ท่านก็ได้ชี้แจงมาว่าตามที่ผู้ร้องเรียนเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านทั้งสองหลังเนี่ยแต่ไม่ได้ประจำอยู่ที่บ้านดอนเมืองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมนี้นะคะเพราะสำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ยจะใช้เอกสารที่มีอยู่ใน
ค่ะ
บัตรทะเบียนบ้านเป็นหลักนะคะเนื่องจากผู้ร้องเรียนเนี่ยเป็นเจ้าบ้านในจังหวัดนนทบุรีแล้วแต่ที่ดอนเมืองเนี่ยผู้ร้องเรียนไม่ได้เป็นเจ้าบ้านแต่ได้ให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องอาศัยอยู่ก็ถือได้ว่าไม่มีกรรมสิทธิ์ในบ้านที่ดอนเมืองนะคะเพราะตามกฎหมายเนี่ยบุคคลใดจะเป็นเจ้าบ้านสองหลังไม่ได้
อื ม อืม
สำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักกฎหมายซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เนี่ยนะคะได้กำหนดไว้ในกฎหมายในข้อ 5.1 ว่าด้วยคนที่เป็นเจ้าของบ้านจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ประจำบ้านสำนักงานเขตดอนเมืองจึงเห็นว่าคุณไม่ได้อยู่ประจำและไม่ได้รับความเสียหายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 20,000 บาทนั้นถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะท่านผอ.ก็ยังบอกว่าเขตเนี่ยได้ชี้แจงให้กับคุณนฤศพรเนี่ยเป็นที่เข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเงินเยียวยาน้ำท่วม
ค่ะ